สวัสดีครับบรรดาสายเลือดหมอลำที่ฮักแพงทุกท่าน TikTok นาหนึ่งหมอลำ นำเสนอข้อมูลข่าวสาร สาระเกี่ยวกับหมอลำ ความบันเทิงบนผืนแผ่นดินอีสานสถานเมือง มหัศจรรย์หมอลำแห่งที่ราบสูง เพื่อเป็นการสืบสานสร้างสรรค์ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชุมชนคนอีสาน ให้คงอยู่โดนแสนโดนนานแสนนาน คู่ลูกคู่หลาน คู่บ้านคู่เมืองของเฮาตลอดไป นาหนึ่งหมอลำเว้าจากภาษาอีสานโดย ครูทองดีเจริญชัยครับ นาหนึ่งหมอลำมือนี้ขอนำเสนอลูกทุ่งหมอลำสาว สายวัฒนธรรม สวยงามทั้งน้ำเสียง ชุดที่ใส่มาโชว์และก็หน้าตาที่สวยงาม นั่นก็คือน้องเวียงนฤมล ที่ปกติแล้วสิเห็น โดยปกติแล้วสิเห็นน้องใส่ชุดไทยอีสาน ผ้าพื้นบ้านอีสาน หรือว่าบอกกะใส่ชุดหมอลำตามสไตล์ของแนวเพลงเท่านั้น ล่าสุดที่ผ่านมาน้องเวียงนฤมลทำเอาบรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำถึงกับตะลึง กับการปรับปรุงคอนเซปต์เสื้อผ้าหน้าผมใหม่ ให้เข้ากับการโชว์ในเมือง ตามร้านต่างๆ ตามยุคตามสมัย ในมือที่ไปโชว์ที่วัดสิรินธรเทพรัตนาราม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็ทำให้บรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำถึงกับเอ่ยปากชมกับลุคใหม่ว่าโอ้ยงามคัก ในลุคนี้ในรูปแบบนี้ทั้งสวยพริ้วเท่ฝ่าหวานหวานดูสบายตาระมุนใจ และเข้ากับน้องเวียงนฤมลเป็นอย่างหลาย เรียกว่าสวยสะพรั่งทำเอาบรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำเขามากดไลค์กดแชร์ส้มว่ามักหลายงามหลาย สนั่นโซเชียลมีเดียไปเลยแหละนะครับ ขอได้รับความขอบคุณอย่างสูงครับข่าวลูกทุ่งและน้องเวียงนฤมลมาณโอกาสนี้ เฮาท่านก็อย่าลืมครับติดตามเชียร์ให้กำลังแรงอกแรงใจลูกหลานอีกต่อไป ลุคใหม่ของเวียงนฤมลสวยหวานเฉียบสุดๆเลยนะขอรับ ในตอนนี้ค่ายใหญ่กามีการปรับลุคนักร้องกันอย่างคึกคัก มือนี้ก็เช่นกันครับเฮาสิได้เห็นรูปแบบใหม่ๆบนหน้าจอบนหน้าเวทีเพื่อต้อนรับฤดูการแสดงในปีนี้ นาหนึ่งหมอลำเพื่อการสร้างสรรค์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม พี่น้องชาวอีสานของเฮาให้คงอยู่นานแสนนานโดนแสนโดนอีกต่อไป อย่าลืมซอยกันกดติดตาม ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้ต้องจากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ